Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ ไนนิ้ม like ือสิม <se ือเป็นไรไหนนิ้วไหนเป็นไงอ่ะนิ้วอยเหมือนกินน้ำน้จะมีแรงทําไหมทำไมดำแล้วไม่ขาวมันคนเลยดำมาสินาดำสีนี้เลนี่ลาเลืดหลอัเลือดกันทำอะไรอ่ะ